สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องเอียงก็คือสาวเบียร์นางเอกเกินบาทพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่
งั้นค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตักของหวานแล้วทุกคน อีแม่เราเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้ว เห็นนอนนั่นทุกคนเห็นบ่
อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย
กับข้าวเรามีสองอย่างเด้
เออ
เอาไปคนถอยเอาเตียงหน้าของเนี่ย
เดี๋ยวเราจะว่างแล้วตื่นเต้น
ไปพี่
ปาดโถอันนี้ตั้งใจมากิน
ด่างมันเลียมใส่นี่เด้อ
ตั้งใจมากินอัน เอียงก็คือของหวาน
ปาดหมอบอกไง
คุณน่ะ มึงเนี่ย
ปาด กำลังหอนๆ
กำลังหอน
โอ้
ตาสวรรค์เนาะ
อุ้ยไก่อุ้ยหมู
ไก่ บ่แม่นไก่หมู
ปาดตอนโทรแขนนั่นเลยแม่
เออ
ตักกระต้นมา
โพดแล้วโพดแล้ว คุณน่ะ
เอออุ้ยหมูเลย
เรียกหลายคน นี่เขาไอ้ต้นเขาเป็นยังไง
เดี๋ยวครับ
มันมีหอมของหวานด้วยนี่
อ๋อมาเอาของหวานมานี่
นั่นละ โอ้ไว้อยู่
โพดแล้ว
เยียกไหม
คุณ
ใส่เผือกด้วยเป็นแบบ
อีกวงนึง
เออนั่น
หมดตักต้นไหน
น้ำแกงใส่ยังน้อย เออนั่นพอ มีซ้อนบ่ล่ะมีเด้ซ้อน ไปกินซ้ำนั่นล่ะ
ขอบคุณแม่ครัวด้วยนะคะ แม่ทุกคนเราก็ถามแม่พีชถามว่าแม่หนาวบ่ถามว่าแม่ห่อนบ่ ลูกคนฝันลูกกันเรื่องหัว แม่นั่งตากฝนน่ะแม่บ่ห่อนเตียพะนะ
เออ
คือพออีแม่เราตอบว่าบ่ลูกแม่บ่ห่อนดอกก็เลยเอาเขาถามผิด
มีการถามผิดความเลย
ถามผิด
งานทำผิดผม
พูดแล้วอลังการงานสร้างของแท้ อันนี้กับข้าวเย็นนะครับ อันนี้ช่วงเที่ยง อันนี้ก็ข้าวปุ้นครับ เครื่องครัวเครื่องตำบักหุ่ง
คนฟันบอกข้างในพร้อมเด้ค่ะ
ยังคือเก่าพี่น้องครับ รถแห่ก็โอ้ย เป็น
แห่ก็เป็นจำนวนกับฝนย่อย
ฝนย่อยใส่
จังสี่นี่ขี้เรามากได้นี่
เอา
ของมันเลยเหรอ
ไอ้นอนเกียกคนเดียว
บ่ห่อนได้ล่ะ
เนี่ย
เห็นบ่
จังสี่นี่แม่น คนที่มักเต้นนะเพิ่นก็จะมักบรรยากาศ
หมายถึงว่า ฝนมัน มักฝนตกสิบ่
แม่น
ก็สิมายืนห้องอยู่หน้าห้านจังซี่เนาะ
จ้า
โอ้ครับบ่เป็นหยังครับ
ขนาดว่าเฮา ขนาดเฮาก็ยังมักเนาะฝนตกมันนอนม่วน บ่ได้มักเต้นมักกินเหล้าแท้มักนอน
โอ้ เออ
มักนอน บ่แม่นขี้คร้านเด้คนมักนอนเนี่ยเขาเอิ้นว่าคนที่แบบว่า ต้องการความพักผ่อน เสียบอีแม่แล้วว่านอนเสียบมันก็แม่นความเล่านั่นล่ะ
เออ
ทุกคนวันนี้น่ะฝนหน้างานน่ะจะฝนตกตกตกหยุดหยุดนะทุกคนฝนห่ำ
ฝนพายุธรรมดาล่ะ
แต่ว่าผู้ใดที่จะมาเบิ่งหมอลำพี่น้องเตรียมเหมือนกังห่มนะคะห่ม
มันหาบ่ได้ดอก เตรียมร่มเตรียม
คันผู้ใดสะดวกก็เตรียมเก้าอี้พับไง ไม่เจ็บแอวแล้วก็ไม่เจ็บหลังนะคะ
แต่ว่าบ่ต้องขนเฮือนมาเด้อมันสิบ่มีหม่องตั้ง
ผู้ใดสิไปขนเงิน
ขนเต้นขนหยังมากเจ็ดนะ ก็สิอลังการโพด เอามื้อแลงมาพ้อกันครับกับ
บัตรส่วนหน้างานนะคะ พี่น้องเพิ่นมีติดโบอัน
เออทำบุญทำบุญกับวัด
แม่น
เออค่าน้ำค่าไฟวัดซอยวัด
แม่นค่ะน้ำค่าไฟ ผู้ใดที่จะมา
การกุศลงาน
ผู้ใดอยู่ไกลก็ฝากมาเด้อพี่น้องนะคะ ข่อยอยากให้หมู่เจ้าไปเบิ่งอัน เขาเอิ้นหยังก่อนนะอยากให้แม่เราไปเบิ่งอันเบิ่งอีแม่น่ะหันเพิ่นมานั่งเฝ้าศาลเพิ่นยันศาลเพิ่นเสีย
มีการย่านสาดเจียพร้อม
<laughs> ยันศาลเสีย แม่แล้วว่าอันให้แม่เขาไปท้อเพิ่นว่าอันเขากำลังเฮ็ดอันนั้นอยู่
เออ
เพิ่นหยังก็กำลังอันเคลียร์ทางหน้าแม่ให้รถของน้ำเขาแม่กับอันรถพ่อค้าแม่ค่ะ วันนี้มันตันทางเพิ่นว่าให้แม่เขาไปท้อแม่เป็นห่วงศาสตร์เพิ่นนะ
เออ มีการห่วงศาสตร์พร้อมเลย บรรยากาศกับฝนลิ้นเบิดมือพี่น้องเอ้ยมันก็ธรรมดาล่ะพายุ
พายุอิหยังก่อนนะ แม่กี้หยังนี่ล่ะ
สร้างหัวมันเถอะมันสิซื้อว่าหยังกะสร้างมาอ่านยากให้
แม่กี้หยังนี่ล่ะแม่กี้นี่ล่ะพี่อ่านมาแล้ว
เออ
อิหยังลงไทยแม่กี้นี่ล่ะค่ะ พายุ
คัดคัดคันหรือคัดอิหยังนี่ล่ะ
คัดแม่กี้บ่อาจจะแม่นต้น
พายุก็มีซื้อเนาะ สะออนสะออนกับเขาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยอลังการสะออนได้กินสะออนกับเขาวได้กิน
พี่แดนเซอร์เพิ่นได้ศาลาเพิ่นมาแต่งหน้าอยู่ศาลาแล้วเพิ่นก็สิไปเปลี่ยนชุดอยู่ใต้หาดเพราะว่าเพิ่นต้องแล่นขึ้นหาดบางเทื่อมันสิบ่ทัน
มีหม่องพักอย่างดีครับ
แม่น
เออพอได้กังหลบฝนมื้อนี้มีออลดีแบนด์พร้อมเด้อพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ขึ้นสลับสับเปลี่ยนกันกับทีมงานใจเกินร้อยเฮามื้อแลง
อันนี้
ว่านเพิ่นเป็นอีหยัง ตกใจเบิดแซ่บบ่เออเอากินโซ่เพิ่นนี่ล่ะ เพิ่งเคยพอพี่น้องเอ้ยมีฮอดของหวาน
มีหอดของหวานไหม มันเป็นคนมักกินของหวานมักได้ถือใจเฮา
ซื้อกาแฟกับน้ำ แล้วเอาน้ำแข็งใส่ เอาฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กาแฟบ่ค่ะ
มีเบอร์ดี้เขียวกับแดงครับ
เอาสีเขียวหรือสีแดง
สีเขียว
สีเขียวเหรอ
เออ นี่เห็นบ่นี่มีฮอดน้ำไข่ไปเลย ซื้อที่นี่จบที่นี่ยังวะ
แม่นเพิ่นมีน้ำขายหลายอย่าง
หนูเอาอย่างอีกบ่นี่
นี่หนูเอาน้ำเขียวค่ะ เขาก็เห็นว่าถ้าจะคล้องแหลกก็สิกินน้ำแหลก
40 บาทครับ
ขอบคุณค่ะโอ้คุณไม่เกี่ยวให้พ่อ
40พะนะ เอ้า ฝนคือมักย่องแต่บัด อันขออนุญาตไปเซาโฮมฝนจักคราวก่อน เพื่อ
สแกนจ่ายก่อน
นั่งนี่ก็ได้เด้ โอ้ หม่องเพิ่นอยู่
ขอบคุณค่ะ แล้วๆ นะทุกคน
ฝนก็ย้อยแฮงๆ บัดนี้ ย้อยคือเก่าหั่นล่ะ มันฝนตกเนาะ จักสิว่าจั่งใด ไป ย่างเฮีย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 
เขาโหยโหยโหยแล้ว
ไป เอาไปเปิดรถ เอาไปเปิดรถ
ไป
ออกทางเดิน เอาคือสิไปไกลแท้ อ้อมไปไกลแท้เด้อ
ใกล้แล้วเนาะ
นี่แหละ เฮาก็จอดรถนี่แหละพี่น้อง สำบาย
ม่วง
เออ
น้องสิละ
มันมีน้ำแข็งให้
บักดากระเดา บักม่วง บักพร้าว บักพร้าว ส้มโอ บักหยางเลย
เพิ่นว่า 20 บาทว่าซั่นว่า
แม่น
บาทนี่ห่อน้ำแข็ง
เห็นแล้วค่ะ แข็งนะคะ ใส่อันนี้
เอามาใส่น้ำแข็ง
เพราะว่าเพิ่นมีของหวานนำ สุดยอดอีหลีเด้ แม่ครัวเขาทำกับข้าวแบบน่ากินมากเลยทุกคน
นี่แหละ
บ่เป็นตาแซ่บแต่ข่อยนี่ล่ะ ข่อยจกมือใส่
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ เดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทครับ สวัสดีครับผม